ให้มาให้มาอามาอามาอ๋อะให้ให้ตัวตะกร้าโอ้โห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 โอโมันตัวใหญ่มันมันย่งโอ้าวนีเป็นตัวใหญ่มันมัเก็วอะไรย่างตะกร้าอ่ะลูกอะอะ ô a mở lều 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 mở Hay mở lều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  mở อยากดีเลยเอาอีกาเจะได้กิน